เอาอีกแล้วครับรถที่หลายๆคนถามหาถึงนะครับคันที่แล้วก็ไม่ทันกันหลายคนวันนี้มาแล้วนะครับพวงมาลัยเรากลับมาแล้วนะครับตอนนี้เราเลื่อนรถได้แล้วตอนนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูแล้วนะครับแบบนั้นเราไม่ทำนะครับเราไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับรถเราสวยทุกคันนะฮะเป็นสภาพที่ดีมากๆใครกำลังมองหาผมท้าให้มาดูตัวจริงได้เลยนะ สวัสดีครับอยู่กับผมครับแจ็ค เจ เอ พี นะฮะวันนี้เอาอีกแล้วครับ รถที่หลายๆคนถามหาถึงนะครับคันที่แล้วก็ไม่ทันกันหลายคนวันนี้มาแล้วนะครับเก็บงานเรียบร้อยกับเจ้า Isuzu มิวเซเว่น ปี สองพันสิบ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสองโฉมไมนาเชนเครื่อง สามพัน นะครับคันนี้รถสวยมากมีแต่งดูมีทรงมีล้อมาด้วยนะครับยังไงนะครับก่อนจะไปดูรีวิวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ภายนอกนะครับเราจะเจาะให้ดูเป็นจุดๆเลยนะครับว่าคันนี้มันสวยใสยังไงดูสังเกตจากไฟหน้าก่อนนะครับโคตรใสนะครับโคตรใสโคตรใหม่นะครับจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะครับสีเก็บแล้วรอบคันดูสังเกตพวกรอยโครเมียมต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับราคาเราไม่ได้แพงครับแต่เราซื้อรถสวยแล้วก็ซื้อมาในราคาที่แพงเหมือนกันนะครับลูกค้าอาจจะต้องยอมรับในราคาที่สูงขึ้นมากว่าคนอื่นนิดนึงนะครับแต่ได้สภาพแบบนี้นะกระจังหน้าสวยใสทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวในส่วนเรื่องของโครงสร้างนะครับว่ามีการแกะมีการถอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราเจาะดูอีกทีนึงนะตอนนี้ผมพามาดูรอบๆก่อนไฟหน้าอันนี้ก็สวยนะครับส่วนที่มีนอกเหนือจากตัวศูนย์เลยนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนล้อแม็กมานะดูนะครับเป็น Bridgestone เลยนะครับการที่ลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยางเนี่ยเราดูว่าลูกค้าดูแลรถไม่ดูแลรถนะครับให้ดูจากยี่ห้อยางนะเพราะว่าการซื้อยางที่มียี่ห้อมันแพงกว่ายางแบบพวกยางจีนเยอะมากนะครับอย่าง Bridgestone เนี้ยถ้าลูกค้าซื้อเป็นยางทั่วไปอาจจะแพงกว่า บิดตนแพงกว่าเส้นหนึ่งพัน สองพัน สามพันนะครับก็ถ้าสี่วงก็มีเป็นหมื่นนะครับก็แสดงว่าเขาใส่ใจและดูแลเก็บรายละเอียดกับตัวรถด้วยนะครับกระจกข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีครอบโครเมียมมามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับโลโก้พวกนี้อยู่ครบหมดมันสื่อสารอะไรมันสื่อสารหมายความว่าคันนี้ไม่เคยมีการชนมันนี้เพราะชนมาพวกนี้มันพังหมดแล้วก็หายไปนะครับ นะครับมีคิ้วประตูมาให้นะครับลักษณะคิ้วก็อยู่ในสภาพสวยงามบันไดข้างนะครับตรงรุ่นเห็นไหมดูสีเขียวได้สีขาวมุกนะครับ เราเจาะให้ดูแบบนี้เลยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับ กระจกเดิมๆอีซูซุครบหมดคันนี้เก็บสีให้หมดแล้วนะพยายามจะบอกอย่างนี้เพราะว่าไม่ต้องมานั่งหาตำหนิแล้วว่ามีแผลไหมเราเก็บให้หมดนะครับแล้วก็วันที่รถ เอ่อเอาเข้ามาเนี่ยเราก็มีรูปก่อนทำสีให้ดูนะครับไม่ได้มาแบบโอ้โหเป็นซากเลยแล้วเราก็ไปเก็บสีนะครับแบบนั้นเราไม่ทำนะครับเราไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับรถเราสวยทุกคันนะฮะอย่างก่อนหน้านี้นะครับมีขายแคมรี่ไปนะครับแล้วลูกค้าก็ที่ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ว่าลูกค้ายกเลิกนะครับขายแล้วเรียบร้อยนะครับซื้อสดด้วยนะครับรถสวยมากนะครับมาต่อครับมาต่อ Isuzu มิวเซเว่น นะครับไฟท้ายสวยมากนะครับตรงรุ่นนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนเป็นโคมเดิมศูนย์นะครับมิวเซเว่นพรีโมนะครับ ป้ายเดี๋ยวเราย้ายเข้ากรุงเทพให้นะครับ อ่ามือจับอยู่นี้เดี๋ยวในส่วนของโครงสร้างเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะนะครับ Platinum Super Platinum โลโก้อยู่ครบหมดไฟสวยๆเลยดูบันไดล่าง สวยใหม่มากๆนะครับโอเคเราวนมารอบฝั่งนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าสภาพต่างๆเนี่ยเราเก็บสีมาหมดนะครับเราจะเห็นว่า เอ่อเป็นรถที่ดูใหม่เลยทีเดียวถ้าลูกค้าเอาไปใช้ผมให้นะครับจากสภาพป้ายแดงนะผมให้ เก้าสิบ อัพแน่นอนเพราะคันนี้เจ้าของดูแลดีภายในก็สดมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับภายนอกเราดูหมดแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ตำแหน่งประตูตำแหน่งน็อตต่างๆว่ามีการแกะการถอดมีชนหนักหรือเปล่าไปครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ฝั่งหน้าคนขับผมเปิดประตูมาแล้วนะครับจะให้ดูตำแหน่งนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งจะมาดู channel นิพพานรถมือสองก็ เอาหลักการตรงนี้ไปดูรถคันอื่นก็ได้นะครับ ประตูตรงนี้เราต้องไม่แกะไม่ถอดนะครับมันหมายความว่าประตูฝั่งนี้ไม่มีการถอด นะครับน็อตเดิมนะครับพยายามดูหัวน็อตหน่อยว่ามีการพ่นสีหรือเปล่านะครับแล้วก็ในซอกนี้ครับสติ๊กเกอร์ต้องอยู่บนสีนะครับไม่มีการพ่นสีทับซอกนะครับตรงนี้มันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกว่าไม่มีการชนเข้าด้านข้างนะครับพวกนี้สีเดิมหมดนะครับแล้วก็มาดู mark ตรงนี้นะครับ เห็นไหม mark เดิมตำแหน่งเดิมหัวน็อตยังอยู่เส้นเดียวกันนะครับมันหมายความว่าไม่เคยมีการแกะการถอดตรงนี้ออกมานะครับแล้วเราก็มาดึงต่อนะครับแต่ถ้าสำหรับผมนะผมดูนี่เดิมผมก็ไม่ค่อยได้ดึงนะครับ เพราะมันเดิมนะเม็ดพวกนี้เดิมอาจจะดูยากหน่อยสีขาวนะครับด้านตรงนี้บอกถึงเสาตรงกลางว่ามีการชนหรือเปล่าด้านบนบอกถึงการที่รถมีการพลิกคว่ำหรือเปล่านะครับ คราวนี้ในส่วนของประตูด้านหน้าเนี่ยจะดูยังไงว่ามันถอดไม่ถอดนะครับเดี๋ยวผมมาดูให้อีกทีนึงเพราะว่าการมองมันยากนิดนึงมันต้องใช้ตาตัวเองกล้องมันเจาะไม่ถึงนะครับ มาต่อประตูหลัง เปิดนะครับอึ๊บอ่า คันนี้ไม่มีจุดเว้าสีนะครับแต่เม็ดอาร์คอยู่สวยครบเลยนะครับ เห็นไหม สวยๆเลยนะครับมันหมายความว่าไม่มีการพลิกคว่ำนะครับสะโพกด้านนี้ไม่มีการชนนะประตูมาตรงนี้มันไม่ถอดอะยังไงตรงนี้มันไม่มีโดนอยู่แล้วถ้ามีโดนมีโดนตรงนี้นะครับแต่ถ้าโดนตรงนี้นะครับตรงนี้มันต้องแก้แน่นอนมันต้องรื้อนะครับต้องเลาะแต่คราวนี้มันไม่เลาะก็หมายความว่าพวกนี้มันมีแค่เก็บสีมาอย่างเดียวนะไม่มีการชนหนักเดี๋ยวส่วนภายในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือจุดที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเฮ้ยทำไมมันใหม่ขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับคราวนี้เปิดฝาท้ายมาเราจะดูยังไงว่าคันนี้มีการชนท้ายฝาท้ายตัวนี้ไม่เคยมีการถอด นะครับถ้ามันถอดพวกนี้มันแกะแต่เวลามันถอดมันก็ไม่ได้แปลว่ามันชนหนักนะบางที ลูกค้าอาจจะโดนถอยชนเสานิดนึงตึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยฝามันผิดรูปนิดนึงเขาต้องแกะออกมาเคาะนะครับมันไม่ได้ชนหนักนะแต่อันนี้มันได้เดิมคันนี้มันได้เดิมจริงนะครับแต่ถ้าสมมติอย่างตัวผมเนี่ยผมเปิดมาผมเห็นเดิมผมก็จะไม่ได้ไล่พวกนี้ละเพราะว่าถ้ามันเข้ามาจนถึงทำสีตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้ยังไงต้องถอดแต่บานท้ายไม่ถอดตรงนี้มันเลยไม่ได้มันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องดูแต่เรามาเจาะให้หน่อยครับไหนๆเรามาดูรีวิวแล้วนะครับ คือลักษณะการดูมันก็ดูยากนิดนึงเพราะมันดูมันมันมันเป็นสีขาวเนาะ เราเราลูดลงมาเนี่ย คือสีมันต้องไม่เงาไม่ใหม่เหมือนภายนอกรถนะครับมันจะดูแห้งๆกว่านะ สำหรับใครไม่ชัวร์นะครับก็ไปเลือกไปดูฝาท้ายก่อนถ้าฝาท้ายมันแกะแล้วเนี่ยค่อยมาไล่ดูตรงนี้นะแต่ถ้ามันไม่แกะเราก็ปล่อยข้ามไปเลยนะครับมันจะเหลืองๆหน่อยด้วยรถสีขาวนะครับถ้ามองแสงดีๆมันจะดูเหลืองๆพวกตะเข็บพวกนี้มันต้องไม่ล้มนะครับมันต้องถ้าเกิดมันเป็นวิ่งมาต้องวิ่งมาตรงๆนี้เลย นะโอเคอ่ะ ซีกซ้ายฝั่งนี้นะครับดูเหมือนซีกขวานะครับเมื่อกี้เราดูยังไงเราดูแบบนั้นเลยนะเปิดอันนี้มาก่อน น็อตพวกนี้ต้องไม่แกะไม่ถอดนะครับ นี่น็อตเดิมๆเลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหม mark นะครับเหมือนกัน mark ประตูไม่เคยแกะนะครับ สรุปนะครับซ้ายขวานะครับไม่มีชนนะเดี๋ยวดูสะโพกหน่อย ดึงเม็ดเอ้ย อ่านี่เม็ดสวยเลยนะฮะ เดิมๆเลยนะครับตามมือไปนิดนึง นะครับรับประกันโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ mark เดิมนะครับน็อตไม่มีขยับ โอเค นะครับ สำหรับในส่วนของโครงสร้างซ้ายขวาหลังเดิมแล้วนะครับเดิมหมดไม่เคยมีการแกะการถอดเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อครับว่าห้องเครื่องด้านหน้ามีการชนหรือเปล่าไปดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดมาที่ห้องเครื่องนะครับสำหรับเจ้าเครื่องของ อีซูซุ เนี่ยตัวนี้เป็นเครื่อง ไอเทค นะครับฝาเงินเครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นตัวใหม่แล้วอินเตอร์ฝาบนนะครับคราวนี้ผมอยากจะบอกนิดนึงว่าตัวนี้สำหรับใครที่มองหาหรือ สนใจว่า ความการใช้งานของมันเป็นยังไงเนี่ยผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้วิ่งได้รอบโลกนะครับวิ่งเป็นล้านโลก็ทำได้นะครับคันนี้นี่เครื่องนี้ทนมากสำหรับอีซูซุใครที่กำลังสนใจดูแลก็ง่ายนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะคราวนี้นะครับในส่วนของ body ตัวรถผมเปิดมาดูแล้วนะครับแก้มฝั่งนี้เดิมสนิทเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝาเคยมีการไขนะครับแต่ฝาเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะครับตัวแผ่นใต้ห้องเครื่องก็ยังอยู่นะปกติพวกนี้มันจะหายนะครับถ้าเกิดมันแก้รื้อมา ตัวคานหน้าสีเดิมไม่เคยมีการพ่นสีไร้สีเพลทเดิมนะครับไม่มีการค่อมสีรอบเพลทเลยคันนี้นะครับแต่นะครับแก้มฝั่งนู้นนะครับมีการถอดทำสีบ้างเล็กน้อยนะ แต่ในตัวคานเนี่ยยังย้ำนะครับซับในเป็นซับเดิมนะครับบทสรุปของด้านหน้านะครับฝาถอดนะครับตรงนี้ซีกนี้เดิมเลยตัว L มีถอดตัวแก้มฝั่งนู้นนิดนึงแต่คานข้างในเดิมนะครับย้ำแบบนี้แล้วกัน ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันนะครับว่ามันใหม่มันสดมันสวยจริงๆอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าครับ เปิดมานะครับ ในในส่วนของห้องโดยสารสำหรับใครที่ติดตาม ในส่วนของ TikTok นะครับแล้วก็ ตัวแพลตฟอร์ม YouTube ของเราเนี่ยพวงมาลัยเรากลับมาแล้วนะครับตอนนี้เราเลื่อนรถได้แล้วตอนนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูแล้วนะครับพวงมาลัยพูดจริงๆคือเราเอากลับไปหุ้มใหม่ให้นะครับสภาพสวยมากถ้าใครได้ได้ดูในนั้นนะแล้วมาดูตัวจริงนะผมจะบอกว่าจะตกใจกับพวงมาลัยเพราะว่าเราใส่ใจกับการเก็บงานทุกรายละเอียดอยากให้มันดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสิ่งที่ผมสังเกตได้ต่อมาคือพวกลายไม้ภายในตัวรถของ มิวเซเว่น เนี่ยปกติพวกนี้มันจะมีรอยลอกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามีนิดเดียวเท่านั้นนะครับดูเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนนะมานี่คือใหม่อย่างนี้เลยนะครับภายในเป็นเบาะหนังหมดนะครับที่วางก้งวางแก้วที่มันเคยหักผมจัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ คราวนี้ลักษณะ touching ของการนั่งเจ้าตัวอีซูซุเนี่ยผมอยากจะบอกนิดนึงว่ามันจะคล้ายๆกับตัว D-Max นะครับแต่นะครับมันเป็นรถ เอส ยู วี การขับเนี่ยบางคนที่ขับพวกอีซูซุเนี่ยจะรู้สึกมันโคลงเคลงนิดนึงผมก็บอกว่ามิวเซเว่นมันก็โคลงเคลงนะคือถ้าลูกค้า ออชอบความหนึบผมก็แนะนำให้ไปเซ็ตช่วงล่างเพิ่มนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนเป็นคนที่ไม่ได้ขับเร็วชอบความนุ่มนวลแบบนี้เดิมๆไปได้เลยครับลายไม้สวยมากช่องแอร์เป็นแบบกลมๆมีจอทัชสกรีนมาให้นะครับมีจอกลางให้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่เก็บแว่นโอ้ครบเลยนะ รถสมัยก่อนเนี่ยปี สองพันสิบ สิบกว่าปีแล้วคือเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดพวกนี้มากแอร์แบ็กคู่นะครับเกียร์ออโต้นะโอเคเบรกมือที่เท้าแขนอยู่ครบสภาพสมบูรณ์มากนะครับมีเปิดแอร์หลังได้ด้วยนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะก็ อยากแนะนำจริงเจ้าของดูรถดูแลดีมากๆเบาะหนังสภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวไป insert แล้วก็เดี๋ยวนั่งโชว์ดูข้างหลังหน่อยนะครับว่านั่งเป็นยังไงส่วนข้างหน้าเนี่ย ก็ ผมใช้คำว่าทั่วไปไม่ได้อึดอัดนะครับแต่ก็ไม่ได้นั่งแบบโอ้โหซอฟหลังขนาดนั้นก็ ใช้งานง่ายแล้วกันขึ้นลงง่ายประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อย เราวาร์ปมาที่ด้านหลังนะครับโอ้สภาพเบาะหนังสวยมากนะครับ เดี๋ยวดูแถวสามกันหน่อย ปรับไงวะอ่านี่ อ๋อของเขาเป็นลักษณะปรับแล้วเลื่อนนะไม่ได้เป็นพับกระเด้งเหมือนพวกปาเจโร่นะครับข้างหลังก็นั่งได้สองคนนะครับเด็กตัวเล็กๆนั่งแล้วกันอย่าเป็นผู้ใหญ่นั่งเลยนะครับมีที่วางแก้วส่วนตัวด้วยนะครับ มีแอร์อ๋อตัวนี้เนี่ยถ้าอย่างเราไปเล่นปาเจโร่ปี สองพันสิบ เนี่ยเราจะไม่ได้แอร์ส่วนตัวนะครับจะได้แอร์ด้านหน้าเป่ามาแล้วด้านหลังก็จะมีแอร์ด้านข้างแต่มิวเซเว่นนะครับแอร์ของใครของมันเลยฝั่งนี้ก็มีตัวหนึ่งฝั่งเบาะข้างก็มีตัวหนึ่งด้านหลังก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวาบนเพดานให้อีกด้วยนะครับ คราวนี้ในส่วนด้านหลังผมไม่ต้องรีวิวนั่งให้ดูนะเพราะว่าการนั่ง เอส ยู วี ทุกคันเข่าตั้งทั้งหมดนะครับ นี่ อ้อแต่คันมิวเซเว่นนั่งหลังสบายนะครับนั่งสบายกว่าปาเจโร่เยอะเลยนะด้วยอะไรหนึ่งคือเบาะมีความนุ่มและเบาะยาวนะครับนั่งคุมเท้าหลัง soft นะครับหัวหมอนเต็มไม่ต้องชักขึ้นมาเลยนะครับวางได้เลยอย่างนี้นะเพราะว่าปาเจโร่มันเป็นรถที่เป็นเบาะพับกระเด้งนะครับหัวหมอนเลยอาจจะต้องเก็บเข้าไปอยู่ตรงตรงพนักพิงนิดนึงอันนี้มันพับแล้วเลื่อนนะ แต่เรื่องการเก็บของปาเจโร่ยังกินขาดนะคันนี้มันยังเก็บของเท่าเท่าปาเจโร่ไม่ได้นะครับ ยังเหมือนเดิมครับ Kevlar ต่างๆลายไม้พวกนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆใครกำลังมองหาผมท้าให้มาดูตัวจริงได้เลยนะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับ เซ็นเอกสารออนไลน์นะครับส่งรถถึงหน้าบ้านท่านที่ต่างจังหวัดก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเรารีวิวให้ดูทุกจุดไม่ต้องกลัวครับเรากล้ารับประกันมีปัญหาเอาคลิปนี้มาคุยกันได้เลยนะครับเบาะหลังของคนนั่งนะครับมีที่แขวนแกงให้ด้วยนะครับเขียนว่าแม็กที่สี่กิโลอย่าเกินนะเดี๋ยวหักนะครับที่วางแก้วด้านข้างอยู่ครบหมดนะครับปกติพวกนี้เนี่ยมันชอบหักนะ ก็จัดการดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะครับโอเคเขาปรับแอร์ได้ด้วยเนาะ ใช้ได้เลยโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาคันนี้ดีกว่าครับ สำหรับเจ้า อีซูซุนะครับ มิวเซเว่น ปี สองพันสิบ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับย้ำเรื่องสเปคก่อนนะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเริ่มต้น หก ปีอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับผ่อน เจ็ด ปีอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจสอบถามข้อมูลนะครับทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับหรือ add ไลน์มาที่ แอท ไซน์ เจ เอ พี ออโต้คาร์ ของเราได้เลยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปกับเจ้า Isuzu มิวเซเว่น เท่ๆแบบนี้นะครับคันหน้าเป็นรถอะไรฝากติดตามมาด้วยครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับจะก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ